ผ่าดวงชะตาลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนธันวาคม 2567 เดือนสุดท้ายครับส่งท้ายปี 2567 นี้ครับชาวกรกฎถือว่ามีข่าวดีนะครับส่งท้ายปีเลยนะเดือนนี้ดวงดาวที่โคจรโยกย้ายบนท้องฟ้าเนี่ยมี3ดวงนะครับดาวดวงแรกที่เรากำลังจะพูดถึงและเป็นดาวที่บ่งบอกถึงเรื่องข่าวดีทั้ง2เรื่องเลยนะครับคือเรื่องของการเงินและเรื่องของความรักสำหรับชาวกรกฎดาวศุกร์จะโคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคย้ายพ้นจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปัตตนิเรือนความรักเมื่อดาวได้ตำแหน่งเทวีโชคและเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์นี่ถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนโชคลาภเจ้าเรือน สิ่งที่ชาวกรกฎปรารถนาเนี่ยมะเร็งดวงชะตาเนี่ยดีไปแล้วครับ 80-90% เสียเพียง 10-20% เท่านั้นดีอย่างไรดีตรงดาวศุกร์นำความเป็นเทวีโชคเทวีโชคก็คือโชคแห่งเทวีโชคใหญ่และดาวศุกร์อย่างที่บอกเป็นดาวลาภะคือเงินก้อนใหญ่แปลว่า5ธันวาคมเป็นต้นไปชาวกรกฎมีลุ้นเรื่องโชคดีเกี่ยวกับเรื่องลาภผลเงินทองนะครับปัญหาหรืออุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการเงินมีเกณฑ์ทุเลาเบาบางมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับจะมีโชคจากเพศตรงข้ามจะมีโชคจากการเจรจาโชคจากการติดต่อสื่อสารโชคจากคู่สามีภรรยาแฟนโชคจากหุ้นส่วนปรับร้ายกลายเป็นดีครับจากการที่ดาวความรักดาวหุ้นส่วนตกเรือนมรณะมาตั้งแต่ปี 2566 อย่างน้อยเดือนนี้1เดือนเนี่ยจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเรื่องที่2ที่โดดเด่นคือเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมความรัก นี่เดือนนี้ท่านมีเสน่ห์อย่างมากดาวศุกร์เล็งเรือนตัวเองนะครับเล็งราศีกรกฎลัคนากรกฎและมีดาวอังคารมาตั้งรับอยู่ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเป็นนิจครับคือการงานก่อนหน้านี้ที่มีปัญหาใดๆก็ตามเมื่อดาวคู่มหามิตรมะเร็งดาวเดิมดาวกัมมะเป็นนิจนิจคือตกต่ำก่อนหน้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อดาวศุกร์มะเร็งศุกร์อังคารเป็นคู่มหามิตรต่อกันนะครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานี่คือกรตอนหนึ่งทางโหราศาสตร์ส่งผลให้มีกัลยาณมิตรมีมิตรที่ดีมี partner ที่ดีมี โอกาสดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาช่วยชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องการงานให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามามากมายอีกทั้งยังโดดเด่นในเรื่องของคู่ครองคนรักความรักสำหรับคนที่ยังโสดก็จะโดดเด่นมีเสน่ห์อย่างมากคนที่มีคู่แล้วกลับต้องระวังการมีคู่ซ้อนแต่ข้อเสียคืออะไรดาวศุกร์โคจรมะเร็งดวงชะตาแม้เป็นเทวีโชคและเป็นคู่มิตรกับดาวอังคารที่ตั้งรับอยู่ในราศีกรกฎซึ่งมันดีมากนะครับแต่ก็ มีความเป็นพินทุบาท พินทุบาทคือจุดเสื่อมคือตำหนิในดวงชะตานะครับและศุกร์เล็งลัคนานี่เขาว่าจะมีเรื่องร้อนเรื่องร้อนจากเรื่องของผลประโยชน์เรื่องร้อนจากเรื่องของความรักเงินร้อนรักร้อนนะครับ มีเรื่องดีก็จริงแต่มันมีเรื่องร้อนๆเข้ามาทำให้ ชาวกรกฎเนี่ยต้องร้อนอกร้อนใจบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียเล็กน้อยนะเป็นข้อเสียเล็กน้อยดาวดวงต่อไปที่จะโคจรย้ายคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์คือดาวการเงินช่วงต้นเดือนยังไม่เป็นไรแต่16ธันวาคมดาวการเงินดาวอาทิตย์โคจรตกเรือนอริอันนี้ต้องระวังดาวศุกร์ย้ายเนี่ยดี 80-90% แต่ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยเสีย 70-80% ขึ้นไปเลยเสียเรื่องอะไรต้องระมัดระวังเกียรติยศศักดิ์ศรีระวังการเสียชื่อเสียงระวังด้านกฎหมายนะครับด้านราชการคดีความกฎหมายนะการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายการที่เราเสียเหลี่ยมเสียคมนะครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายการเงินหรือการมีศัตรูการมีคู่แข่งเกี่ยวกับเรื่องลาภผลการเงินตั้งแต่16ธันวาจนถึง16มกราเนี่ยมีคู่แข่งมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการเงินมีรายจ่ายจากการที่ดาวอาทิตย์ ดาวการเงินโคจรตกเรือนอริเรื่องดีก็ดีไปสำหรับดาวศุกร์เรื่องควรระวังก็ระวังไปเพราะฉะนั้น5ธันวาถึง16ธันวายังโอเคหลัง16ธันวาจนถึง16มกราเนี่ยระวังเรื่องดาวอาทิตย์ตกเรือนอริผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายข้อพิพาทคดีความเรื่องราชการเรื่องกฎหมายเรื่องเกียรติยศเรื่องศักดิ์ศรีเรื่องชื่อเสียงนะครับเรื่องรายจ่ายเยอะเรื่องการมีคู่แข่งหรือศัตรูที่มาจากเรื่องของผลประโยชน์หรือเงินทองนั่นเองนะครับดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ดาวเป็นจุดตัดแทนดวงดาวคือพระเกศจะโคจรเข้าเรือนพันธุในวันที่4ธันวาคมก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขที่บ้านเลขที่รถภายใน เดือนธันวาถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้นี่คือข้อดีข้อควรระวังคือระวังความวุ่นวายความสับสนกับคนในครอบครัวนะ มีความไม่แน่นอนเกิดเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นรวมถึงเรื่องการงานเนี่ยจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เข้ามาทั้งดีและเป็นปัญหานะครับเพราะว่าดาวพระเกตุเนี่ยเล็งไปที่เรือนกัมมะโดยรวมครับโดยรวมถามว่าเรื่องการเงินเป็นอย่างไรเรื่องการเงินเนี่ยโดดเด่นตั้งแต่วันที่5ธันวาคมเป็นต้นไปแต่หลัง16ธันวาคมระวังรายจ่ายเยอะเท่านั้นเองและหลีกเลี่ยงการมีศัตรูการที่เราจะไปเป็นศัตรูไปมีศัตรูไปมีคู่แข่งอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องผลประโยชน์เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงก็จะไม่มีปัญหาจะมีโชคมีชัยเข้ามานะครับแล้วก็ระมัดระวังข้อ พิพาทคดีความ ราชการสรรพากร การมีปัญหาเรื่องกฎหมายตรงนี้ให้ระมัดระวัง ข้อต่อมาครับ ข้อต่อมา คือเรื่องการงาน การงานเนี่ยมีเกณฑ์โดดเด่น ปัญหาจะแก้ไขปัญหาได้หลัง 5 ธันวา ดาวศุกร์เทวีโชคเล็งเรือนเล็งดาวกัมมะคือดาวอังคารนี่จะมีมิตรจะมีกัลยาณมิตรมาช่วย จะมีคนโอกาสเข้ามาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือทำให้เรื่องการงานเนี่ยมีเกณฑ์ดีขึ้น แต่มันจะมีเรื่องต้องแข่งกับเวลา เรื่องร้อนๆเข้ามาบ้าง แล้วก็อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องที่คาดไม่ถึงเข้ามาให้เราต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่โดยรวมจะมีทิศทางที่ดี มีโอกาสมีโชค หรือว่ามีหนทางในการทำธุรกิจทำงานแล้วได้เงินก้อนใหญ่ หรือได้ในสิ่งที่เรา ตั้งใจไว้ หรือบางคนไม่ได้ตั้งใจไว้คาดไม่ถึงด้วยซ้ำแต่มันจะได้มา มันจะยกระดับ เรื่องการงานมากขึ้นปัญหาจะถูกแก้ไขได้นะครับหลัง 5 ธันวาคมจนถึงสิ้นเดือนธันวา และมีเกณฑ์ ย้ายงานด้วยนะครับมีเกณฑ์ย้ายงานเปลี่ยนงาน หรือคิดเรื่องย้ายงานเปลี่ยนงาน เรื่องความรักมีเสน่ห์มาก แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วระวังเรื่องร้อนๆเรื่องที่มีเสน่ห์เกินไป เรื่องมือที่ 3 อยู่บ้างนะครับแล้วก็จะมีโชคเพราะคนรักนะครับถ้าไม่ทะเลาะเบาะแว้งถ้าเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยจะมีโชคเพราะคนรัก ส่วนเรื่องการทำบุญในเดือนธันวาคมนี้ดาวศุกร์มะเร็งดวงชะตาเนี่ยเข้าได้ตำแหน่งเทวีโชคนี่ไปสักการะบูชาเทพที่เป็นผู้หญิงนะครับเช่นพระแม่สุรสวดี พระแม่อุมาเทวี พระแม่รัศมี พระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นต้นทำบุญให้กับเด็กเด็กพิการเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสดีมากทำบุญเรื่องน้ำจะมูจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะขอพรเทพถวายเกี่ยวกับเรื่องน้ำน้ำหวานน้ำนมอะไรต่างๆที่เป็นของเหลวดีมากเดือนนี้นะครับเดือนนี้ดาวอาทิตย์ตกเรือนอรินะครับระมัดระวังเรื่องฟืนไฟความเร็วความใจร้อนแล้วก็หาโอกาสทำบุญถวายเทียนทำบุญให้คนตาบอดเป็นการแก้เคล็ดที่ดาวอาทิตย์ตกเรือนอรินั่นเองเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงินคนกรกฎเนี่ยถ้าจะเน้นเรื่องโชคลาภเงินทองเนี่ยหนึ่งต้องไม่ขาดเลยทำบุญให้คนตาบอดบ่อยๆกรกฎนะ2ทำบุญเรื่องแสงสว่างค่าไฟถวายตะเกียงถวายเทียนถวายหลอดไฟบ่อยๆดีมากโดดเด่นมากสำหรับชาวกรกฎนะครับนี่ก็คือทั้งหมดในเดือนธันวาคม 2567 ครับ วันจันทร์ที่ 13 มกราคม 2568 ครับเป็นวันที่พระจันทร์โคจรเข้าสู่ราศีเมถุนเสวยมหาฤกษ์มหาชัยมหามงคลแรกของปี 2568 นะครับดิถีวาระอันดีอันเป็นมหามงคลพระจันทร์เพ็ญพระจันทร์เต็มดวงและเป็นคืนจันทร์ซ้อนจันทร์อุจจาภิมุขเป็นมหาฤกษ์มหาชัยในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ล้างอัปปีล้างจันไรล้างอาถรรพ์ล้างสิ่งไม่ดีออกจากกายสังขารขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะ6ดวงจิต1เสริมความเป็นสุภวะมงคลเสริมชัยชนะเสริมอำนาจบารมี เสริมเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ เสริมโชคลาภเปิดดวงชะตาเปิดบารมีให้ประสบความสำเร็จในปี 2568 นะครับ อุจจาภิมุขคืนจันทร์ซ้อนจันทร์และเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงในช่วงต้นปี 2568 นะครับ เป็นพระจันทร์เต็มดวงครั้งแรกในปี 2568 อันเป็นมหามงคลการเริ่มต้นที่ดี เหมาะแก่การทำบุญเพื่อเปิดดวงชะตานะครับ เป็นมงคลในทุกด้านทุกมิติในชีวิตเพื่อล้างอัปปีล้างจันไรล้างอัปมงคลออกจากดวงชะตาของทุกท่านทุกคนนะครับ อีกทั้งเพื่อเป็นการเปิดลาภเปิดออร่าเสริมเมตตามหานิยมนะครับ เลิกแบบนี้หลายปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจึงถือโอกาสจัดงานทำบุญนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รับความเป็นมงคล นิมนต์พระภิกษุสงฆ์จำนวน 15 รูปตามกำลังของพระจันทร์เทวา อันเป็นกำลังมหามงคลในคืนพระจันทร์เพ็ญเต็มดวงขึ้น 15 ค่ำอุจจาภิมุขจันทร์ซ้อนจันทร์พระจันทร์เต็มดวงครั้งแรกของปี 2568 สวดเจริญมหาพระพุทธมนต์ในการที่อัญเชิญบทรัตนสูตรและบทอันเป็นมหามงคลมาเพื่อพุทธาภิเษกด้วยนะครับ ดวงแก้วมหาจันทรการหัวใจพญานาคราช ดวงแก้วมหาจักรพรรดิและพุทธาภิเษกมหายันเทพนพเคราะห์พระสุริยาทรงกฎอีกทั้งเพื่อเจริญน้ำมหาพระพุทธมนต์น้ำทิพยมนต์น้ำเทวามนต์ในค่ำคืนอันศักดิ์สิทธิ์คืนพระจันทร์เต็มดวงอุจจาภิมุขจันทร์ซ้อนจันทร์เพื่ออาบชำระล้างอัปมงคลอัปปีจันไรทั้งหลายในชีวิตของกัลยาณมิตรให้มาลายหายสิ้นไปอันเลิกอันชัยมหาสุภวะมงคลนี้นะครับเราจะร่วมกันทำบุญเพื่อเปิดดวงชะตาอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีถวายบุญให้แก่เทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาเพื่อเปิดดวงชะตาด้วยการทำบุญนะครับปล่อยปลา115 ตัวถวายพระพุทธรูปทองเหลืองหน้าตัก9นิ้วปางห้ามญาติปางประจำเทพพระจันทร์เทวาและจะถวายพระไตรจีวรสังฆทานจตุปัจจัยแด่พระภิกษุสงฆ์ทั้ง15รูปในระหว่างที่พระภิกษุสงฆ์ทั้ง15รูปเจริญมหาพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์จะมีการผูกโยงถึงสายศีล108นะครับกำลังพุทธคุณ56ธรรมคุณ38สังฆคุณ14กำลังพระอาทิตย์6พระจันทร์15พระอังคาร8พระพุธ17พระเสาร์10พระพฤหัส19พระราหู12พระศุกร์21พระอาทิตย์6รวมกันเป็น108กำลังจักรวาลเป็น1เส้นเป็นเส้นสายสิญจน์ใหญ่ขึงเป็นสายสิญจน์ตะข่ายเพชรตามตำราโบราณผูกโยงจากพระประธานจากมหาเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุโยงไปที่พระภิกษุสงฆ์ทั้ง 15 รูปโยงเป็นตะข่ายเพชรตามตำราโบราณเพื่อโยงลงมาติดยันเกาะเพชรติดยันเทพพระจันทร์ทั้งสองยันนี้ก่อนที่จะลงมาพันศีรษะของกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนที่กำลังประกอบพิธีกรรมจากสายสิญจน์เส้นใหญ่ทั้ง108เส้นนี้นะครับโดยที่ทุกท่านเนี่ยจะมีเทียนขันห้าที่ประกอบไปด้วยดวงชะตาของเราผูกจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดเป็นดวงจำเพาะตัวของใครของมันผมผูกทีละคนทีละดวงทางโหราศาสตร์นะเป็นดวงทางโหราศาสตร์และจะมีเศษเส้นผมของท่าน5เส้นเล็บนิ้วมือทั้ง10นิ้วเศษเสื้อผ้าที่ท่านใส่รูปถ่ายของท่านเพื่อเป็นสื่อกลางแทนด้วยขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะ6ดวงจิตหนึ่งของท่านในปัจจุบันชาติในการประกอบพิธีกรรมมันเป็นมหามงคลทุกคนก็จะต้องตั้งสมาธิอยู่ในบัลลังก์พิธีตอนนี้นะครับระหว่างนั้นผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจะได้ประกอบพิธีกรรมตามตำราโบราณจากครูบาอาจารย์สืบทอดกันมาในการประกอบพิธีกรรมเคี่ยวน้ำว่านจะใช้ว่านนะครับทั้ง108ชนิดอันเป็นมหามงคลด้านคงกระพันมหาอำนาจมหาบารมีเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์และด้านต่างๆมาผสมผสานกับการใช้น้ำมันอันศักดิ์สิทธิ์ตามตำราโบราณทั้ง12ชนิดเคี่ยวกับว่าน108ชนิดและจะใช้ฟืนที่เป็นไม้มงคลทั้ง9ชนิดนะครับมาเป็นหัวเชื้อเปลวไฟเป็นเพลิงตามหลักโบราณครบทั้ง108ประการเราจะไม่ใช้เตาแก๊สนะครับเราจะใช้ฟืนตามหลักเลิกหลับชัยพิธีโบราณนะครับอีกทั้งเราจะเคี่ยวว่านทั้ง108นี้ระหว่างฟังเสียงมหามงคลจากพระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ทั้ง15รูปอัญเชิญเทพพรหมเทวดาอัญเชิญเทวดาท้าวมหาราชท้าวจตุโลกบาลทั้ง4อัญเชิญท้าวสักกะเทวราชเทพพรหมเทวดาทุกชั้นฟ้าทุกชั้นดินผมจะได้อ่านโองค์การบวงสรวงหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์แล้วนะครับเราจะได้นำพลังของมหาเทพมหาพรหมพลังพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณรวมถึงจะมีพิธีการเปิดแม่พระธรณีมีการเตรียมบายสีมหาเทพบายสีมหาพรหมบายสีหลักบายสีเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเพื่อบวงสรวงอัญเชิญความเป็นมหามงคลเบิกพระแม่ธรณีแล้วก็เป็นการเทวาภิเษกพรหมาภิเษกพุทธาภิเษกแก้วมหาจันทรการแก้วมหาจักรพรรดิมหายันเทพนพเคราะห์พระสุริยาทรงกฎนะครับกัลยาณมิตรทั้งหมดที่เข้าร่วมพิธีใครอยากจะเข้าร่วมพิธีต่อจากนี้หลังจากอาบน้ำแสงจันทร์แล้วก็จะมีพิธีการลงณ108มีพิธีผูกดวงคู่มหาเสน่ห์เสริมดวงความรักมีพิธีการลอยเคราะห์ลอยกรรมทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะจัดขึ้นนะครับในวันจันทร์ที่ 13 มกราคม 2568 นะครับรวมถึงในครั้งนี้เนี่ยเราจะมีการลำบวงสรวงถวายเทพพรหมเทวาเป็นการลำเปิดทรัพย์ลำเปิดดวงมีทั้งบายสีมีทั้งบุญมีทั้งบารมีมีทั้งการลำบวงสรวงมีของมงคลสีทอง15อย่างในการถวายครบองค์ประกอบระหว่างการที่จะอาบน้ำแสงจันทร์ได้นั้นนะครับเราก็จะมีพานครูที่มีดอกดาวเรืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองดอกบัวหมายถึงความดีงามดอกกุหลาบหมายถึงเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เป็นพานครูนะระหว่างอาบน้ำว่านซึ่งเป็นน้ำทิพยมนต์น้ำเทวามนต์ผสมผสานเล่นแร่แปรธาตุตรงนี้นะครับทุกคนก็จะมีเทียนที่พนมมืออยู่ที่มือนะเป็นการเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีเปิดความโชติช่วงสว่างไสวตามตำราโบราณตามหลักครูบาอาจารย์ที่ผมรับถ่ายทอดมาเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชเพื่อความเป็นมหามงคลหลังจากนั้นจะทำพิธีดับเทียนและทำพิธีลอยเคราะห์ต่อไปนะครับการทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และการอาบน้ำทิพยมนต์น้ำมันว่านตรงนี้นะครับ1ปีเนี่ยเราจัดได้เพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะครับใครสนใจจะร่วมพิธีในครั้งนี้พิธีอันยิ่งใหญ่พิธีอันเป็นมหามงคลในครั้งนี้รีบจองเข้ามาด่วนเต็มแล้วปิดรับทันทีรับจำนวนจำกัดมากๆนะครับแล้วพบกันในวันจันทร์ที่ 13 มกราคม 2568 ครับ